นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะสันติปุตตา ตาชายะนะปิตานะปิพันธวา อันตะเกนะทิปันนัสสะ นะทิยาติสุตานะตาตีณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ทักษิณานุปทานกิจ การบำเพ็ญกุศลอุทิศไปให้ แก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วมีท่านคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่เคารพนับถือได้พร้อมใจกันบำเพ็ญเนื่องในงานฌาปนกิจศพ ของนายจำลอง บุญมาผู้วายชนไปแล้วนั้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เป็นการแสดงน้ำใจ ที่ประกอบด้วยอปจารณธรรม โดยสมสมควรแก่ญาติธรรมและมิตรธรรม ก็สำเร็จด้วยกตัญญูกตเวทิตาคุณ และสังฆคุณ ตามจารีตประเพณี ที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาเป็นจริยวัตรสืบต่อกันมา ด้วยว่า นายจำลองบุญมาผู้วายชนไปนี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่เป็นผู้ตั้งตนไว้โดยชอบ ประกอบด้วย สัมมาปฏิบัติมีสา มีศีลาจาวัตรเป็นที่น่าเลื่อมใส ใครได้พบหาสมาคมก็ย่อมยินยอมยินดี เพราะเพราะว่าที่เป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจของท่าน ยิ่งกว่านั้นท่านยังบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ได้อย่างสมบูรณ์ไม่บกพร่อง สมควรที่จะยกย่องท่านว่าเป็นสาธุชน คือเป็นคนดีได้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีของอนุชนทั่วไป แต่คนเหล่านี้ ถึงจะดีแสนดีอย่างไรเพียงไร ก็ไม่ ล่วงพ้นกฎ ธรรมดาไปได้ คือเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องล่วงลับ ไปเข้าในหลักที่ว่า ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพังนิโรธธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนเป็นความดับไปเป็นธรรมดา หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความเกิดในเบื้องต้น มีความเกิดในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีความแตกสลายในที่สุด ตัวอย่างเช่นสังขารของมนุษย์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่ได้คงที่อยู่อย่างนั้น ย่อมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คือจากเด็กอ่อนกลายเป็นเด็กโต จากนั้นก็กลายเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนกลางคนเป็นคนแก่และเป็นคนแก่ งอมในที่สุดระยะจากเด็กย่อมผ่านวัยต่างๆมา กว่าจะมาถึงเป็นคนแก่นี้ก็ต้องประสบ กับความแปรปรวนในร่างกายมากต่อมาก เช่นต้องพบกับโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น คงไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วไม่เคยเจ็บไข้ สมเด็จพระจอมไตรทรงกล่าวไว้ไทยกล่าวไว้ว่า ร่างกายนี้เป็นรังของโลกก็พออธิบายให้เห็นได้ว่า สังขารทั้งหลายมีความแปรไปคือไม่เที่ยง คำว่าไม่เที่ยงหมายความว่า เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถจะดำรงคงอยู่เช่นนั้น เรื่อยๆไปชั่วกับโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงสังขารเกิดจากการปรุงแต่ง ของธาตุดินน้ำลมไฟ ธรรมดาสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจะไม่ให้เปลี่ยนแปลงเลยก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เปรียบเปรียบเสมือนอาหารที่เราปรุงขึ้นเก็บไว้นานย่อมบูดเน่าเป็นธรรมดา แต่สังขารทั้งหลายมีความเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เหตุที่สังขารเป็นของไม่เที่ยงนี้แหละสังขารจึงเป็นทุกข์ ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติประคบประคองเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปได้พอสมควร ความที่สังขารเป็นทุกข์และสังขารไม่เที่ยงนี้เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน เพื่อจะให้ชี้ให้เห็นเด่นชัดในความไม่เที่ยงของสังขาร จะขอยกพระบาลีที่ พระท่านสวดในเวลาบังสุกุลมาอ้างอีกว่าซึ่งท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายคงจะได้เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ่อยๆครั้ง นั่นก็คือว่าอนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข แปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปสภาพเป็นที่เข้าไประงับ แห่งสังขารทั้งหลายนั้นเป็นสุข ดังนั้นเมื่อความเป็นไปของสังขาร ดำเนินมาถึงวาระสุดท้าย ก็ต้องถึงมรณะทุกคน ไม่มี ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ดีให้หรือใครก็ตามที แม้แต่พระ สรีระของสมเด็จพระชินสีห์ก็ไม่อยู่ นอกเหนือกฎเกณฑ์อันนี้ พระองค์ยังทรงเสด็จสู่ปรินิพพาน เหตุนั้นจึงมีคำโบราณที่เตือนจิต สติใจ ให้ระลึกนึกถึงความตายกันไว้บ้างว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ถ้าเราระลึกนึกถึงบ่อยๆก็เข้าหลักอภิ หักปัจเจเวก ได้ทีเดียวคือเรายังช่วยให้คลายความโศกความโลภความโกรธความหลงลงไปได้บ้างท่านสอนว่า จงนึกถึงความตายสบายนัก มักหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันในสันดาน ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อีกอย่างหนึ่งท่านสอนให้ผู้ที่มาในงานศพ ได้คิดได้พิจารณา แล้วก็ได้คติธรรมเป็นของที่ระลึกที่ มีค่ากลับไปบ้าง คือท่านให้พิจารณาศพที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้ ถ้าจะถ้าจะว่าเป็นภาษาบาลีว่าอายัมปิโข เมกายโยเอวังภาปีเอวังธัมโมมรณะอนัตติโต ก็แปลว่าร่างกายของเราแม้นี้แล จะมีสภาพอย่างนี้ มีอย่างนี้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ มีอธิบายเสริมต่อว่าเมื่อความตายมาเยือนผู้ใดแล้วก็ไม่มีใครเลยที่จะห้ามไม่ให้ตายได้ ทรัพย์สินมากมายมหาศาลเพียงใด ก็ไม่อาจจะเอาไปเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนไม่ให้ตายได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสมมุติ ใช่ ใช้ได้แต่เฉพาะในโลกมนุษย์เท่านั้น สมดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นอุเทนะเบื้องต้นนั้นว่านักสันติอุตาตาชายะ แปลอธิว่าแปลเป็นใจความว่าบุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อการต้านทาน บิดาก็ไม่มีถึงพ้องพวกพ้องก็ไม่มี เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้ว ความต้านทานในญาติทั้งหลาย ย่อมไม่มีอธิบายว่าเมื่อบุคคลถึงการเป็นที่มรณะแล้ว ใครๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นบุตรเป็นธิดาเป็นพวกพ้องหรือญาติทั้งหลายไม่มีใครเลยที่จะสามารถต้านทานความตายไว้ไม่ให้มาถึงบุคคลที่จะต้องตายได้ พระคาถานี้สมเด็จพระจอมไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพระธรรม บทเรื่องนางปัจจปัจชาจารา ซึ่งจะได้ยกมาแสดงพอเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ดังต่อไปนี้ นางประชาจารานั้นเป็นธิดาของท่านเศรษฐี ผู้มีทรัพย์ถึงสี่สิบผู้อยู่ในเมืองสาวัตถี เศรษฐีผู้บิดาไม่ปรารถนาให้ธิดาของตนติดต่อกับชายอื่น จึงให้อยู่ในปราสาทเจ็ดชั้น เมื่อนางอายุได้สิบหกปี ก็เกิดมีความสัมพันธ์ กับมนุษย์ สัมพันธ์กับอาหนุ่มผู้เป็นคนใช้ในบ้านของนางนั่นเอง ต่อมามารดาบิดาของนางจึงยกนางให้แก่เศรษฐีบุตร ผู้มีชาติตระกูลเสมอกัน เมื่อใกล้วันวิวาเข้ามานางจึงพร้อมกันกับชายคนรักพากันหนีไปปลูกกระต๊อบอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง และได้ทำนาทำไร่เลี้ยงดูกันมาจนกระทั่งนางตั้งครรภ์ เมื่อถึงการใกล้จะคลอดนางจึงคิดถึงบิดามารดา นางจึงคิดถึงบิดามารดา อยากจะกลับไปคลอดบุตรที่บ้าน ครั้งเมื่อปรึกษากับสามี สามีก็ไม่ยอมให้กลับเพราะกลัวจะถูกลงโทษ วันหนึ่งสามีไปทำไร่ไถนาตามปกติ นางจึงเดินกลับ ทางกลับบ้านแต่ผู้เดียว พอสามีกลับมาบ้านในเวลาเย็นทราบเรื่องจากชาวบ้านแถวนั้น จึง ดั้นด้นติดตามไปพอไปพบภรรยาก็ชวนให้กลับมาบ้าน นางก็ไม่ยอมกลับพากันเดินไปได้อีกเล็กน้อย นางก็เกิดเจ็บท้องจะคลอดบุตร นะและก็ได้คลอดบุตรออกมาเป็นชาย ฝ่ายสามีก็พานางกลับบ้านตามเดิมเมื่อบุตรคนโตพอเดินได้ ต่อมานางก็ได้ตั้งครรภ์อีก เมื่อใกล้จะถึงเวลาคลอดบุตรคนที่สอง นางก็อ้อนวอนสามี เพื่อจะกลับไปบ้านบิดามารดาอีกสามีก็ห้ามอีกพอได้โอกาสนางจึงอุ้มบุตร หลีกหนีไปเมื่อสามีทราบเรื่องก็ตามไปจนพบแต่ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว และก็ถึงเวลาที่นางจะคลอดบุตร ไออีกคนหนึ่งประจบกับเวลา นั้นก็เกิดพายุใหญ่ฝนตกลงมาอย่างหนักก็เป็นเวลาที่นางคลอดบุตรคนที่สอง ในเวลานั้นพายุก็พัดจัดฝนก็กำหน่ำไม่ขาดสาย และก็เป็นเวลาค่ำคืนด้วย ก็ร้องกันระงมแล้วจึงให้สามีไปหาที่พอจะ หลบฝนได้ สามีจึงถือมีดเล่มหนึ่งเดินเข้าไปในป่า เข้าไปในที่จอมปลวกแห่งหนึ่งซึ่งมีพุ่มไม้ขึ้นอยู่ พอเริ่มจะตัดต้นไม้อสรพิษซึ่งอยู่ในที่จอมปลวกนั้นก็ได้เลื้อยออกมากัดสามีของนางถึงแก่ความตาย นางต้องใช้ร่างเป็นที่กำบังฝนให้ลูกตลอดทั้งคืนยันรุ่ง ครั้งรุ่งสว่างแล้วสามียังไม่กลับมานางจึงอุ้มลูกน้อยจูงลูกคนโตเดินไปตามหาสามี ก็ได้พบสามีนอนตายอยู่ที่จอมปลวกนั้น นางจึงร้องไห้รำพันว่าสามีของเรามาตายในครั้งนี้ก็เพราะเราเป็นต้นเหตุ พอคลายโศก คลายโศกลงบ้างแล้ว จึงพาลูกทั้งสองเดินไป จนไปถึงฝั่งแม่น้ำอาจจะเรียกว่าเอดีขวางข้างหน้าอยู่ ระดับน้ำแค่หัวเข่าบ้างแค่คอแค่อกบ้าง นางไม่รู้ที่จะทำประการใดจึงบอกให้ลูกคนโต รออยู่ที่ฝั่งนี้ แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กลุยน้ำไปฝั่งโน้น แล้วเอาใบไม้ปูรองเอาลูกคนเล็กวางไว้ แล้วจึงข้ามน้ำกลับมารับลูกคนโต พอนางถึงกลางแม่น้ำมีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาเห็นลูกน้อยของนาง เข้าใจว่าชิ้นเนื้อจึงจโลกลงมา นางเหลือบเห็นเข้าจึงยกมือทั้งสองขึ้นตะโกนไล่เหยี่ยวแต่เหยี่ยวไม่ได้ยินเสียงจึงโฉบเอาเด็กนั้นไป ส่วนลูกคนโตคิดว่าแม่ร้องเรียกให้ไปหา จึงก้าวลงในแม่น้ำถูกกระแสน้ำพัดจมหายไป นางแทบจะสิ้นสติ สปฤดีจึง ขึ้นฝั่งได้แล้วเดินร้องไห้รำพันว่าสามีฉันถูกงูกัดตายลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวเฉียวเอาไปลูกคนโตถูกน้ำน้ำพัดไปนางจึงร้องไห้รำพันไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงบ้านบิดามารดาพบชายคนหนึ่งเดินสวนทางมาจึงถามว่ารู้จักบ้านเศรษฐีชื่อนั้นบุตรชายชื่อนั้นหรือไม่ ชายคนนั้นไม่อยากจะบอกเพราะเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่เมื่อนางถามหนักเข้าจึงบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนพายุพัดกระหน่ำเข้าบ้านเศรษฐีพังลงมาทับบุตรภรรยาและตัวเอง ถึงแก่ความตายหมดตลอดจนคนใช้ในบ้าน ท่านเศรษฐีและบุตรภรรยาถูกเผาอยู่ในเชิงตะกอนเดียวกัน ควันยังกุกอยู่ในอยู่นู่น ฉันไปเผามาเดี๋ยวนี้เอง พอนางได้ฟังก็ร้องไห้ ลำลำไล่ลำสะอึกสะอื้น เกลียกขึ้นไปมาอยู่ในที่นั้นสักพักหนึ่ง ผ้าผ่อนก็หลุดลุ่ยไม่รู้ตัว เสียสติวิ่งร้องไห้รำพันไปขณะนั้นสมเด็จพระจอมธรรมกำลังเทศโปรดพุทธบริษัท อยู่ในพระเช พระเชตวันวิหารมหาวิหารแล้วได้ทรงทราบด้วยพระญาณว่า นางประชาจาราได้สร้างบุญบารมีมาถึงแสนกัป จะได้บรรลุพระอรหันต์และจะได้รับเอกทัพเป็นที่ผู้เลิศกว่านางภิกษุณีทั้งหลาย ใน ทางทรงไว้ซึ่งพระวินัยนอกจากพระตถาคตแล้วไม่มีใครจะเป็นที่พึ่ง ช่วยนางได้สมเด็จพระจอมไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงบันดาลให้นางวิ่งกระเสอะกระเจิงเข้ามาในพระเชตวัน พวกประชาชนเห็นเข้าจึงห้ามไม่ให้เข้าไปเอาไม้ทุบตีต่างๆนานา สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าอย่าห้ามเธอปล่อยให้ ให้เข้ามาเถิดเมื่อนางเข้าไปใกล้พระพุทธองค์จึงตรัสว่า จงกลับได้สติเถิดน้องหญิง นางกลับได้สติในครั้งนั้นเอง ในเวลานั้นนางรู้ตัวว่าผ้านุ่ง หลุดแล้วเกิดความละอายจึงลุกนั่งคุกเข่าบุรุษผู้หนึ่งได้โยนผ้าห่มไปให้นาง นางห่มผ้าแล้วจึงได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่าขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ สามีของหม่อมฉันถูกงูกัดตายลูกคนโตถูกกระแสน้ำพัดพาไปลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวเฉียวเอาไป มารดาบิดาพี่ชายถูกเรือนทับทับพังทับตายนางทูลพาร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสาร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบอกว่า เธอมาสู่สำนักของผู้ที่จะเป็นที่พึ่งของเธอได้แล้วอย่าคิดอะไรเลยอันปุถุชนผู้ประสบแต่ความพลัดพรากน้ำตาของผู้นั้นยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก นางได้สดับพระดำรัสตอบเช่นนั้นความโศกก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลง ศพของนายจำจำลอง